เชิญพบกับคลิปที่บอกได้เลยว่าทุกคนรอคอยกันมานานเหลือเกินกับ X-Men Celebrate 20 Year จาก Marvel Legends เชิญพบกับ thetonhero ได้เลยครับ Wolverine กับ Mystique นะ ในช่องนี้เลย ไป ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีท่านสมาชิกและเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนเลย สวัสดีแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งในยุโรปอเมริกาแล้วก็โซนเอเชียที่เป็นแฟนคลับของthetonhero นะครับผมที่พี่ต้นต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าพี่ต้นเองมีแฟนคลับอยู่ที่ทั้งลาวแล้วก็พม่าด้วยนะครับผมต้องขอกล่าวว่าขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมหลังจากที่เราห่างหายการรีวิว Action Figure กันไปกับ Marvel Legends วันนี้ ทุกคนคงจะได้ทราบกันดีว่าพี่ต้นเคยทำคลิปอยู่อันหนึ่งเป็นคลิปโชว์ของที่เป็น X-Men ทั้งหมดบนโต๊ะทำงานของพี่ต้น วันนี้เราจะพามาชมคลิปแรกเลยครับ กับวันพุธ Wednesday อย่างนี้เลย เป็นคลิปที่บอกได้เลยว่าทุกคนรอคอยกันมานานจริงๆ แต่ก่อนที่เราจะไปชมคลิปครับ มาพร้อมกันสักนิดนึงครับผม What's up guys เนี่ยทำท่าเดี๋ยวล็อกด้วยว้าว cool man หลายคนถามว่าการทำมือแบบนี้หมายความว่าไง มันเป็นสัญลักษณ์ที่เรียกว่าชากา หรือเขาเรียกกันง่ายๆว่ามิตรภาพนะครับผม เพราะฉะนั้นเราเป็นมิตรภาพเดียวกันเราต้อง cool man เน่สำหรับคลิปก่อนหน้านั้นพี่ต้นเคยรีวิวตัวนี้ไปแล้วจำได้ไหมครับท่านผู้ชม เป็นโลแกนนะครับผม เป็นโลแกนจาก Wolverine Origins นะครับผม เป็นภาคแยกของ Hugh Jackman นะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็น the best of the best มาก ๆสำหรับการทำ figure ของ Marvel Legends ถามว่าทำไมเพิ่งออกตัวนี้ออกมาท่านผู้ชมคงทราบกันดีนะว่าในอดีตเองเนี่ยทาง Fox นะครับผมก่อนที่จะเข้ามารวมตัวกับ Disney เนี่ยเขามีการซื้อลิขสิทธิ์ในลิขสิทธิ์การผลิตนะครับ X-Men The Movie เป็นเจ้าแรก ๆ ถ้าจำใครจำได้คือจะมีพวก Spider-Man ด้วยเนาะ Spider-Man จะเป็นของ Sony ที่ถูกซื้อไป Fox จะได้ที่เป็น X-Men กับ Fantastic Four สมัยที่ Chris Evans เล่นนะครับผม คราวนี้เองเนี่ยเมื่อดีลมันกลับมาที่ Disney ด้วยรูปแบบทางการค้าท่านผู้ชมคงเข้าใจใช่ไหมครับ รูปแบบทางการค้าคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลิตภัณฑ์หรือว่าภาพยนตร์มีการออกภายใต้เจ้าของลิขสิทธิ์ที่แท้จริง และเจ้าของลิขสิทธิ์ที่แท้จริงเนี่ยมีการดีลกับบริษัทที่ได้รับสัญญาหรือสัมปทานการผลิตของเล่น มันก็จะเกิดคอลเลกชันดีๆแบบนี้แหละ และอย่างที่เราทราบคือคอลเลกชันนี้ออกมาแบบ Celebrate 20 Year Anniversary ของ X-Men นี่ พี่ต้นได้ 2 กล่องนี้มานะครับ คือชอบมากๆ เริ่มจากกล่องนี้เลย กล่องนี้คือ Wolverine นะครับ โดย Hugh Jackman นะครับผม พี่ Hugh หรือปู่ Hugh ของเราหรือลุง Hugh พี่ต้นชอบคนนี้มากที่เล่นเป็น Wolverine คือด้วยการที่เขาเล่นมาเกือบ 20 ปีนานกว่าโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ที่อยู่ในบทของ Iron Man ทำให้พวกเราจำ character เขาไปได้แบบลึกๆแล้ว ตัวนี้มาจากภาคที่ 2 นะครับของ Wolverine The Origins นะครับภาคที่ 2 จะมีอยู่ฉากหนึ่งที่ ถ้าพี่ต้นจำไม่ผิด จะเป็นฉากน่าจะเป็นภาคแรกหรือภาค 2 ของ Wolverine ที่เป็นภาคแยกนะครับ จะมีอ๋อน่าจะเป็นภาคแรกจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เขาเอาใส่ชุดอันเนี้ยแล้วก็ไปกวาดเอารถอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดเนาะไปกวาดเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ใบปีกหักไป ฉากนี้คือเท่มากๆ ถ้าพี่ต้นจำข้อมูลผิดต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็ตูดูตัวหน้านะครับ ตรงนี้ให้พี่เบ๋ลองซูมที่หน้านี่ครับหน้าฮิวจ์แจ็คแมนเหมือนไหม เหมือนมากนะครับพี่ต้นชอบที่สุดในโลกนี้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวที่ 2 คนนี้ไม่ใช่เจนนิเฟอร์โรเรนซ์นะครับ เป็น Mystique ไม่ใช่เจนนิเฟอร์โรเรนซ์นะครับ คนที่เล่นชื่อว่ารีเบคก้าโรแมนส์นะครับรีเบคก้าโรแมนส์คนที่เล่น Mystique ในเวอร์ชันปี 2000 ที่ใครที่จำกันได้คือตอนนั้นเนี่ยจะเล่นอยู่ 3 ภาค ภาคสุดท้ายนี่คือต้องบอกงี้ครับว่าถ้าเกิดใครได้ดูภาพยนตร์เนี่ยจะรู้สึกว่าเขาเองเหมือนดาบสองคมท่านผู้ชม ถ้าใครได้ไปชมตอนที่เป็น The First Class อ่ะจะรู้ว่า Mystique คือเป็นเหมือนน้องรักของชาลส์เซเวียร์แล้วก็ถูกแยกตัวออกไปสุดท้ายเนี่ยก็เหมือนกับว่าไปอยู่กับฝั่งแมกนีโตนะถ้าเราดูในภาคที่เป็นภาคปี 2000 นะครับมันเป็นดาบสองคมจริงคือ Mystique เองเนี่ยเข้ามารับตัวเข็มฉีดยาแทนแมกนิโตแล้วแมกนิโตก็ไม่สนใจเลยคือปล่อยให้ Mystique กลายเป็นคนปกติแล้วก็เหมือนทิ้งกันไปเลยดื้อๆนะครับก็เหมือนดาบสองคมน่ะยิ่งรักมากก็ยิ่งทำให้เจ็บปวดมากนะมาถึงเรื่องความรักไปได้ยังไงนะครับผมโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพี่ต้นจะพามาดูอย่างนี้นิดนึงครับหมุนให้ดูนิดนึงว่ากล่องมันเป็นยังไงบ้างคือต้องเรียกว่ากล่องนี้ Exclusive มากๆจริงๆนะครับนี่กล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก่อนที่เราจะไปแกะเห็นไหม นี่กล่องก็จะเป็นประมาณนี้เลย Exclusive มากๆนะครับนี่คือกล่องที่ 1 คือ Wolverine นะครับกล่องที่2นะครับคือ Mystique Rebecca Romijn นะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับโอเค ถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะไปแกะกล่องกันว่าผลิตภัณฑ์ข้างในเป็นแบบไหน เดี๋ยวพี่ต้นจะแกะกล่องแล้วมาตั้งโชว์ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเราก็จะได้เห็นว่าแต่ละตัวมีอุปกรณ์อะไรแถมมาให้กันบ้างไปครับผมไปแกะกล่องกันดีกว่า โอ้ my god จึงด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 ึงคือท่านผู้ชมคือต้องเรียนให้ทราบงี้ว่าเฮ้ยคือ the best of the best ในปีนี้ของพี่ต้นเนี่ยแม่งต้องยกให้ Wolverine เป็นตัวที่เป็น number one เนี่ยคือมันสวยมากท่านผู้ชมนี่ครับ นี่คือ Logan นะครับผมหรือ Wolverine by Hugh Jackman ก็คือ Hugh Jackman เนี่ยเป็นคนเล่นตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาคือนี่ Mystique หรือ Mystique นะครับผมเล่นโดย Rebecca Romijn ที่ไม่ใช่ Jennifer Lawrence นะย้ำก่อนนะ เป็นคนเล่นคนเก่าที่สวยๆ ในภาคเมื่อ 20 ปีก่อนเลยนะครับ คือที่เขาให้มาคือมีแขนนะครับผมแล้วก็มือ 2 อัน ส่วนโรแกนที่เขาให้มาคือมีหัวเนาะนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองเริ่มรีวิวกันสักหน่อย แล้วเดี๋ยวมา compare กับตัวเก่านิดนึงว่ามันต่างกันยังไงตัวนี้พี่ต้นมีคลิปนะเป็น Exclusive at Amazon นะตัวนี้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะเริ่มหายากแล้วราคาตอนนี้นะที่เมืองนอกดีดไปเกือบ 1,500 แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวจากนี่ครับ Wolverine ก่อนเลยนะครับ Wolverine นะครับผม แล้วก็ตามด้วยตัว Mystique อีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เนี่ยท่านผู้ชมนะครับที่กำลังรับชมอยู่เนี่ยแล้วก็สนใจที่อยากจะตามหาฟังดีๆเนาะมีแหล่งนะครับผมตอนนี้ตัวนี้มีแหล่งขายนะครับมีแหล่งขายในห้างก็มีแล้วก็ตามร้าน pre-order ก็มีนะครับผมคราวนี้เดี๋ยวลองมาฟังกันตามนี้นะครับว่าตัว figure รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากหัวก่อนเลยท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะให้พี่เบสซูมไปอย่างนี้นะครับนี่หัวทั้งหมดนะสวยมากๆพี่ต้นจะโชว์หัวให้ดูนี่หัวแบบนี้ เห็นไหมพี่ต้นชอบสุดคือหัวของ Hugh Jackman นะครับผมก็คือหัวที่เป็นแบบนี้ที่แบบไม่ได้วักวักหัว Hugh Jackman อันนี้มันวากแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ Hugh Jackman นะครับผมเห็นไหมนะแล้วก็ให้มือแบบกำมา 2 อันนะครับผมคราวนี้เรามาดูจุดขยับต่อมาคือเรื่องหัวเนี่ยหมุนได้ 360 นะครับก้มได้แค่นี้เนาะเห็นไหมแล้วก็เงยได้ค่อนข้างเยอะที่เงยได้เยอะประมาณนี้เพราะว่าเวลาที่เขาลอยอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาที่เขาต้องเอากรงเล็บอย่างเงี้ยนะครับมันต้องแบบเป็นอย่างนี้มันจะต้องเท่ๆหน่อยนะครับส่วนตัวแขนนะครับเรามาดูกันนะครับแขนยกได้ที่ 180 เป็นเบสก่อนแล้วก็เห็นได้ข่าวว่าสูงขึ้นมาอีกเป็นแบบนี้นี่นะครับเห็นไหมจะสูงขึ้นมาอีกสักประมาณ 10 องศาทั้งสองข้างคือประมาณสัก 130 องศาได้นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับคราวนี้ตัวแขนเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมากสำหรับพี่ต้นนะครับท่านผู้ชมคือเรื่องนี้ถือว่าเฟลที่สุดที่พี่ต้นเคยเจอมาเลยก็ได้ท่านผู้ชมดูนะครับงานสี ดูฝั่งนี้นะครับเก็บสีไม่ครบเห็นไหมครับท่านผู้ชมแล้วดูฝั่งนี้ครับท่านผู้ชมเก็บสีครบเราหมุนให้ดูอย่างนี้เลยนี่ครับถ้าหมุนอย่างนี้ สีหายเห็นไหมครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่พี่ต้นจะแนะนำท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะมี trick and trick ให้นะครับสำหรับการหาว่า figure ที่เราซื้อควรจะเลือกแบบไหนนะครับนี่พี่ต้นใช้เวลาเลือกนานมากนะครับผมสุดท้ายเองก็สีไม่เต็มเหมือนเดิมนะครับครั้งที่แล้วตัวนี้นะครับได้กล่องเทปเบิลมา3อันส่วนอันนี้คือสีไม่เต็มนะครับไม่เป็นไรพี่ต้นก็ยังสะสมของพี่ต้นอยู่นะครับผมคราวนี้ต่อมาเรามาดูตรงจอยนี้นะครับเราเรียกว่า เขาเรียกว่า bicep joint นะครับสามารถหมุนได้360องศานะครับผมทั้งสองข้างเลยส่วนตรงข้อศอกตรงนี้นะครับเราเรียกว่า singular joint หรือ joint เชิงเดี่ยวนะครับไม่ใช่ joint เชิงเดี่ยวด้วยครับเป็น double joint โทษทีนะครับนี่ท่อน1ท่อน2ท่อน3นะครับเห็นไหม3ท่อนสามารถแบบทำท่าได้เจ๋งเลยนะครับถือว่าใช้ได้นะครับเรามาดูช่วงหัวไหล่นิดนึงว่าการหมุนยากไหมเพราะว่าเขาใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะครับผมสำหรับข้างซ้ายถือว่าหมุนได้โอเคเลยโอ้ข้างขวาแน่นกว่านะครับแน่นกว่าค่อนข้างมากนะครับผมช่วงหัวไหล่หมุนได้360ถือว่าโอเคนะครับผมเรามาดูช่วงต่อมา ตรงนี้นะครับเป็นช่วงเสื้อนะครับ จะเห็นได้ว่าพี่ต้นอยากจะชี้เข้าไปข้างในเลยตรงนี้นะครับ ให้ดูที่ปลายสีขาวนะครับ มืออาจจะบางนิดนึงเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้นี่ครับเห็นไหม นี่ครับให้พี่เบ๋เราดูตรงสีขาวๆนี่นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่า butterfly joints นะครับผม ซึ่งพี่ต้นคิดและเดาอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม พี่ต้นคิดและเดาอย่างนี้เลยว่ามันน่าจะเอา body โครงเดียวกันกับตัวนี้มานะครับ body โครงเดียวกันกับตัวนี้มานะครับ แล้วก็มาใส่ตัวเสื้อยืด แล้วก็ใส่ตัวที่เป็นแจ็คเก็ตแบบนี้ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเราขยับนะครับ เป็นอย่างนี้ butterfly joint เนี่ยมันจะติดเสื้อนะครับ แต่มันก็สามารถขยับได้นิดๆหน่อยๆเนี่ยพี่ต้นได้ดูตรงนี้เห็นไหมให้ดูท่อนนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราขยับ butterfly joint ตัวนี้จะขยับใช่ไหมพอเราพลิกกลับไปปุ๊บเห็นไหมก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยครับเห็นไหม butterfly joint อยู่ตรงนี้นะ นี่คือเรื่องที่ 1 เลยนะครับ อันต่อมาเรามาดูจุดขยับตรงช่วงหน้าอกนะครับ หรือว่า body chest ใต้ราวนมตรงนี้เนาะ เรามาดูกันว่าก้มได้ไหมนะครับ ก้มได้ประมาณนี้ เฮ้ยถือว่าแจ่มมากการก้มได้เยอะขนาดนี้ แต่เงยถือว่ายากมาก เพราะว่าเสื้อเนี่ยค่อนข้างหนานะครับ เนี่ยติดตรงนี้เลยนะครับ เงยไม่ได้นะครับ ติดเสื้อตรงนี้นะครับ เบื้องต้นเองพี่ต้นขออนุญาตไม่ถอดเสื้อแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะครับ จะให้ดูด้านในคือเสื้อจะเป็นแบบนี้ เสื้อจะเป็นลายสก๊อตนะครับผม เป็นสีออกแดงๆม่วงๆหน่อย แล้วก็ข้างในก็จะเป็นเสื้อกล้าม เห็นไหมใครสังเกตเห็นไหม ให้พี่เบ๋ลองดูตรงนี้เนาะ เสื้อกล้ามคือลายเดียวกัน ให้พี่เบ๋ลองซูมมีขีดๆเห็นไหม เสื้อกล้ามคือลายเดียวกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย body face มันน่าจะไปเป็น body ตัวนี้แน่นอนนะครับ ต่อมาช่วงนี้ครับ ช่วงเอวหมุนได้ 360 นะครับผม 360 กางเกงมันทรงเดิม แต่เพิ่มเติมคือมีรอยเปื้อนของขี้โคลนนะครับ รองเท้าก็ทรงเดิมกับตัว Exclusive at Amazon เห็นไหมนี่ครับพี่ต้น compare ให้ดูเลยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ให้ดูด้านข้าง size by size นะครับนี่แบบนี้ side by side แบบนี้นะครับ behind นะครับ แล้วก็ข้างข้างข้างอันหนึ่งเห็นไหมนะครับ จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวพี่ต้นหมุนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ ตัวกรงเล็บนะครับ ตรงนี้หมุนได้ 360 นะครับ ขยับขึ้นลงได้ เฮ้ยใช้ได้เลยขยับดีเลยนะครับกรงเล็บเนี่ยค่อนข้างมีความยาวแล้วก็คมนะครับ เพราะฉะนั้นเองท่านผู้ปกครองที่กำลังดูคลิปนี้กับเด็กๆและเยาวชนอยู่โปรดให้คำแนะนำนะครับ ตัวนี้เป็นเพียงแค่ของเล่นสำหรับการทำรีวิว แล้วก็ประกอบความสนุกสนานของ thetonhero เท่านั้นนะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนหัวกันนิดนึง พี่ต้นชอบหัวนี้มากนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันโอเค ลืมเปิดให้ดูนิดนึงนี่ครับ หลายๆคนบอกว่าเดี๋ยวนี้ Joints ของHasbro เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ ถือว่าค่อนข้างเปลี่ยนเยอะเช่นเดียวกันเนาะตัวนี้เนี่ยเป็นจอยที่หมุนได้ 360 คือคอจะโยกได้แบบนี้นะครับโยกได้แบบนี้เลยนะครับ เป็นทั้ง 2 ตัวนะถ้าพี่ต้นจะไม่ผิดตัวนี้เป็นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนแล้วจะลองหมุนคอให้ดูเนาะแบบหมุนหัว ฮึบ อย่างนี้นะครับดูนะครับมันจะสามารถเอียงได้เห็นไหมเอียงคอได้เหมือนแบบนี้นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับหัวนี้ถือว่าสวยที่สุดที่พี่ต้นเคยทำรีวิวมาเลยนะสวยมากๆเป็น the best ในใจพี่ต้นเลยคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูซิว่าพี่ต้นขออนุญาตไม่เปลี่ยนมือนะครับขออนุญาตนิดนึงท่านผู้ชมนะครับไม่เปลี่ยนมือเดี๋ยวเราจะถ้าเราเปลี่ยนมือเองเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาคือหนึ่งเลยเราจะถือของหลายมือเกินนะครับเฮ้ยไม่ใช่พี่ต้นคนละเรื่องแล้วเหมือนเงินนะครับถ้าเราถือหลายมือมันจะร้อนเกินไปไม่ใช่แล้วครับพี่ต้นนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแขนที่เขาให้เป็นแบบกำนะพี่ต้นเคยรีวิวไปในคลิปก่อนแล้วเดี๋ยวลองไปดูในคลิปเก่าได้เนาะขออนุญาตไม่แชร์เป็นอันนี้ละกันนะครับคราวนี้เดี๋ยวพี่ต้นจะลองให้ท่านผู้ชมดูอย่างนี้นิดนึงนะครับเป็นแบบ side by side แบบนี้นะครับเราจะหมุนให้ดูนิดนึงนะครับก่อนจะไปที่ตัว Mystique นะครับผมนะ นี่ครับพี่ต้นจะขออนุญาตนิดนึงนะครับท่านผู้ชม พี่ต้นมีความรู้สึกว่า มันได้อรรถรสมากๆสำหรับการรีวิวของเล่นตัวนี้จริงๆเพราะว่า คือมันเป็น the best จริงๆอ่ะท่านผู้ชมนะครับถามว่าหัวหน้าโหดเนี่ย มันได้ feel ไหมจริงๆมันก็ได้นะแต่พี่ต้นมีความรู้สึกว่าหัวหน้าโหดมันยังไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับใครคิดเหมือนพี่ต้นไหมหัวหน้าโหดมันยังไม่ค่อยเหมือนเนาะ นะครับพี่ต้นมาอย่างนี้ก่อนนี่ครับ เห็นไหม จะเป็นประมาณนี้นะให้ดูอย่างนี้เนาะนี่คือด้านหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ด้านข้างพี่ต้นจะตั้งเอียงๆเอียงๆมาให้อย่างนี้ดูหน่อยนะครับเห็นไหมด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่พี่ต้นบอกเลยว่ามันคือการพัฒนามากๆของ Hasbro นะครับผมคราวนี้เรามาลองชมตัวต่อไปของ Mystique กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตัว Mystique เองเนี่ยพี่ต้นบอกเลยว่า มันค่อนข้างสวยในระดับที่ figure มันเป็นระดับที่บอกได้เลยว่าเฮ้ยถ้าเจอแบบนี้พี่ต้นว่ามันใช่อ่ะมันคือ the best of the best จริงๆนะครับตั้งแต่พี่ต้นรีวิว figure มาเนี่ยพี่ต้นว่าหน้าตัวนี้สวยมากๆใครๆก็คิดว่าเป็น Jennifer Lawrence แต่พอไปเช็คไปเช็คมานะครับด้วยความที่เป็น Celebrate 20 Year Anniversary และพี่ต้นดูใน Hasbro Pulse นะครับที่เป็น Hasbro สำหรับการพวกบอกออกว่า collection น่าจะเป็นอะไรนะตัวนี้เป็น Rebecca Romans นะครับผมนะครับหรืออ่านว่า Romance ก็ได้เนาะนะครับมันสะกดด้วยคำว่า A M A N N เนาะถ้าพี่ต้นคิดว่าถ้าชื่อ Rebecca เนี่ยน่าจะเป็นออกแนวแบบเป็นทางอเมริกันหรืออาจจะเป็นเยอรมันนะครับอาจจะเป็นแนวนั้นหน่อยนะครับด้วยคำว่า Romance ตอนหลังเนี่ยมันอ่านได้หลายแบบมากนะครับเรามาดูกันนะครับหัวหมุนได้360นะครับพี่ต้นเปิดให้ดูเลยว่าจอยเป็นแบบไหนนี่จอยเป็นแบบนี้นะครับเสียดายมากก็คือหัวมันติดกันแน่นมากนะครับอยากให้พี่เบสซูมตรงนี้นิดนึงมันเป็น trick นะครับสำหรับการทำ figure จริงๆว่าทำไม Hasbro ถึงทำแบบนี้หลายๆคนบอกว่าพี่ต้นครับตัวนี้มันเป็นตำหนิหรือเปล่าท่านผู้ชมลองดูนะครับมันจะมีรอยบากเป็นเหลี่ยมๆเห็นไหม เห็นไหมครับรอยบากเป็นเหลี่ยมๆต้องเรียนให้ทราบนี้ครับว่าพวกนี้เองตามหลักวิศวกรรมนะครับมันคือ hook หรือจอยนะครับสำหรับประกอบเข้ากับเบ้านะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูที่เบ้านะครับจริงๆแสงมันอาจจะไม่ค่อยพอเนาะเบ้าตรงนี้ถ้าเราเอานิ้วหรือลองเอามือสอดเข้าไปนะครับหรือลองใช้สีลองแบบปัดเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นว่าเบ้าแต่ละอันจะเป็นเหลี่ยมๆเหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชมเพราะเวลาเราเสียบเนี่ยร่องแต่ละร่องที่เข้าไปมุมแต่ละมุมที่เข้าไปของเหลี่ยมแบบนี้มันจะไปลงทำให้ตัวเบ้าล็อกกันสนิทตามหลัก engineering เลยเหมือนกับว่าขบกับขบต่อกันขบกับขบเข้าหากันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะลงเบ้าปกติเลยนะครับตัวนี้ถือว่าทำมาได้ดีในเรื่องของข้อต่อจุดขยับที่เป็นหัวนะใช้ได้เลยเดี๋ยวเรามาลองดูกันซิว่ามันเอียงได้ไหมนะครับผม ขอใส่ก่อน นะครับหลายๆคนถามว่าพี่ต้นแหวนหายไปไหนแหวนหักไปแล้ว2วงนะครับผมนะโอเคต่อมานะครับเรามาดูการเอียงคอนะครับเอียงได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอียงได้ประมาณนี้เงยก็เหมือนเดิมครับค่อนข้างลำบากเพราะว่าติดผมนะครับผมแล้วก็ข้อต่อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบน่าเศร้านิดนึงเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างที่แบบ คือด้วยความที่ว่าเขาเป็นตัวคอลเลกชันของ Rebecca Romijn เนี่ยเป็นคอลเลกชันเก่าอ่ะ หัวเนี่ยมันจะคอแบบคอยาวๆป้านๆหน่อยแล้วก็จะทำให้จอยตรงนี้เห็นจอยเห็นป่ะเนี่ยครับตรงนี้จะเห็นจอยเห็นไหมครับเนี่ยนะครับค่อนข้างที่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆคราวนี้เรามาดูแขนนะครับโดยพื้นฐานยังยกได้180ปกติเลยแต่ข้างนี้จะออกดูหลวมๆนิดนึงเพราะอะไรเพราะว่าเรามีแขนแบบนี้เข้ามาให้เปลี่ยนแบบนี้เนาะจะดูหลวมๆนิดๆนะครับคราวนี้เรามาดูนะครับหมุนได้360ข้างนี้บอกเลยว่าจะหลวมๆหน่อยข้างนี้จะดูแน่นๆแบบตึกๆๆๆเหมือนลงล็อกพอดีนะครับส่วนตรงนี้นะครับจะไม่มี bicep เลยแม้แต่นิดเดียวนะครับเพราะว่าเป็น body ผู้หญิงเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนแขนนะครับผมข้อต่อเป็นแบบ singular joint แบบนี้นะเป็นข้อต่อเชิงเดี่ยวนะครับแล้วก็ข้อมือนะครับหมุนได้360ขยับขึ้นลงได้นะครับ ประเด็นท่านผู้ชมนี่เป็นประวัติศาสตร์ของ Hasbro ทำช่วงอกมาของผู้หญิงได้แจ่มมากจริงต้องบอกงี้ว่าเป็นช่วง body ใต้ราวนมนะตรงนี้นะครับโดยส่วนใหญ่เราจะเห็นว่า body ใต้ราวนมผู้หญิงเนี่ยจะไม่ค่อยสวยนะแต่ตัวนี้ลองดูนะครับขยับได้แบบนี้เลยนี่ครับ1 2เงยได้3นะครับแล้วก็หมุนได้ด้วย4นะครับนี่คือประเด็นสำคัญของ Hasbro เลยจริงๆแล้วก็ไม่ติดเหมือน figure ทั่วๆไปเราจะเคยเห็นว่า figure body ผู้หญิงเนี่ยสิ่งหนึ่งของ Hasbro เลยคือจะทำให้ body ผู้หญิงขยับยากแล้วก็จุดขยับน้อยแล้วก็ไม่ค่อยได้ฟินสักเท่าไหร่เนาะคราวนี้เรามาดูตัวนี้นะครับช่วงต่อมาเรามาดูขานะครับขาเนี่ยยกได้ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับหมุนได้360นะครับตัวเมื่อกี้ตัวโรแกนพี่ต้นเองไม่ได้รีวิวช่วงขานะเป็นเหมือนกันนะครับข้อต่อตรงนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับเป็นแบบ double joint นะครับตรงนี้ก็หมุนได้ปกติขยับได้ปกตินะครับส่วนโลแกนขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงขออภัยท่านผู้ชมด้วยเนาะข้อดีของโลแกนคือตัวนี้ข้อเท้าหมุนได้360นะหมุนได้360นะครับผมโอเค คราวนี้ท่านผู้ชมหลายคนอยากจะดูแล้วว่าเฮ้ยพอเปลี่ยนแขนเปลี่ยนมือออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มดูกันเลยอันดับแรกเลยคือเราดึงแขนขึ้นมาอย่างนี้ก่อนแล้วก็ดึงนะครับ นะครับแขนจะเป็นแบบนี้นะครับจอยที่เขาให้มาจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ยครับแขนจะเป็นคล้ายๆเกล็ดนิดนึงนะครับผมนะ คราวนี้เองเนี่ย Mystique หลายๆคนถามว่าเฮ้ย Mystique เนี่ยคล้ายๆกันกับตัว Beast ใช่ไหมใช่ครับ Mystique เองเนี่ยเป็นโลกคล้ายๆกันกับ Beast คือเป็น mutant สายพันธุ์คล้ายๆกันคือจะเปลี่ยนร่างเองได้นะครับผมเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่มีตัว Beast เนี่ยจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นี่เห็นไหม เห็นไหมแต่คราวนี้พี่ต้นไม่ได้ชอบแขนแบบนี้มือแบบนี้พี่ต้นก็จะเปลี่ยนตรงนี้เป็นแบบนี้นี่ อย่างนี้ครับ นี่เห็นไหมมันก็จะได้แขนอีกแบบหนึ่งแล้วก็มือเริ่มเปลี่ยนเห็นไหมครับมันก็จะดูรู้สึกว่าเป็น feel อีกแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมมันให้แบบอรรถรสอีกแบบหนึ่งแต่สุดท้ายเราก็ต้องเปลี่ยนแบบนี้เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่เข้ากันเนาะเห็นไหมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับค่อนข้างสวยเลยนะครับเนาะพี่ต้นขออนุญาตเปลี่ยนกลับนะครับด้วยความที่ว่าพี่ต้นเป็นคนที่ชอบสะสมแบบประเภทที่ว่าอยากให้มันเป็น basic ของมันเลยนะครับที่มันมาตั้งแต่แรกแต่ขอเปลี่ยนแขนข้างนี้แล้วกันนะครับเป็นมือแบบนี้นี่อย่างนี้ ฮึบแน่ก็จะกลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับ นี่คือ Mystique นะครับผมนี่พี่ต้นขออนุญาตหมุนให้ดูนิดนึง นี่ฮะ Mystique ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหม พี่ต้นในมุมพี่ต้นนะถือว่าสวยมากเดี๋ยวเราจะลองมา ramp up กันว่ามันสวยในทัศนคติของนักรีวิวแบบไหนบ้างนะครับผมมาครับผมมาเข้าสู่ในช่วงที่เราเรียกว่า ramp up นะครับผมตัวนี้พี่ต้นจะแบ่งออกเป็น4 category เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมคือจะเรียกว่าเป็น category ที่อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าใครได้ดูตรงนี้แล้วอยากสะสมเนี่ยมันเป็นข้อมูลเชิงลึกจริงๆแล้วก็เป็นข้อมูลที่ทำให้เราเกิดการตัดสินใจได้เริ่มแรกเลยครับเราจะแบ่งออกเป็น4 choice คือ texture detail articulation by ergonomic engineering นะครับแล้วก็ function appearance แล้วก็สุดท้ายคือความคุ้มค่าและการตามหาสำหรับ figure ตัวนี้นะครับผมเรามาเริ่มที่ texture detail นะครับต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนี้ว่า the best of the best ในการรีวิวครั้งนี้ขอตบมือให้จริงๆครับ Celebrate 20 Year Anniversary X-Men เมื่อประมาณปี 2000 มันถือว่าเป็น cool man แบบชากามากๆ ด้วยความที่ว่า1นะท่านผู้ชม the best เลยคือเรื่องของ Rebecca Romijn หรือ Mystique คือบอกตรงๆ ตรงนี้และบอกเลยว่าแม่งทำยากมากท่านผู้ชมขออนุญาตนะครับ ใช้คำว่าแม่งทำยากมาก คือโมตัวนี้ต้องลงรายละเอียดเยอะมากๆ ที่สำคัญเลยคือเราต้องเล่นกับ detail ที่เรียกได้ว่า Make up Artist ที่เคยแต่งหน้าให้กับ Rebecca Romijn ใช้เวลาอย่างน้อย 12 ชั่วโมง ถึง 24 ชั่วโมงในการลงสีให้เธอ และตัวนี้พี่ต้นบอกเลยว่าหน้าโมนคือละเอียดอ่อนจริงๆ เพราะว่าตัวโมนจะต้องเป็นแบบเกล็ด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 และเกล็ดต้องถี่มาก ซึ่งโมนตัวนี้ต้องควบคุมอุณหภูมิให้ดีมากๆด้วย พลาสติกชนิดนี้เราเรียกว่า polypropylene นะครับ polypropylene มีความร้อนที่จะใช้สำหรับการ melt ตัวเรซินอยู่ที่ประมาณ 230 ถึง 270 องศา นี่คือค่ามาตรฐานของเขา ซึ่งการ cooling ในโมลตัวนี้บอกเลยว่าถ้า cooling time หรือการหล่อเย็นให้โมลเนี่ยมีอุณหภูมิที่ต่ำลงมาเพื่อให้พลาสติกนี้แข็งและเนียนตัวจริงๆเนี่ยแบบไม่มีพวกครีบต่างๆ แล้วก็ลายสวยแบบนี้อย่างน้อยต้องใช้อุณหภูมิที่การหล่อเย็นประมาณสัก 25-30 องศา ถึงจะทำให้ออกมาสวยขนาดนี้ นี่คือพื้นฐานเลยว่าที่ texture detail สวยมาก อันต่อมาคือหน้าของโรแกนหรือ Hugh Jackman the best จริงๆนะครับ ส่วนต่อมา articulation นะครับผมต้องยอมรับว่า 2 ตัวนี้คือ the best อีกเหมือนกัน ด้วยจุดขยับของโรแกนที่ถึงแม้จะใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะ ก็ได้ Butterfly Joints ที่สำคัญข้อเท้าท่านผู้ชม ได้จุดขยับ 360 ข้อเท้าตรงข้างล่างเนี่ย คือ feel จริง ๆ แบบ full feel มาก ๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยเวลาเราขยับแบบหลัก engineering หรือว่า ergonomic คือจุดขยับแบบ 180 วาดซ้ายวาดขวาวาดหน้าวาดหลัง อยู่ในโซนที่เป็น strike zone ก็คือเราขยับแล้วไม่ตึงเกินไป ไม่รู้สึกว่ามันดูฝืนจนทำให้ของเล่นหักเนี่ยคือสิ่งที่ดีนะครับ ส่วนสุดท้ายเราเรียกกันง่ายๆว่า appearance หรือฟังก์ชันของการลงสี ต้องบอกว่า อันนี้คือเงียบเลย พี่ต้นเจอ Wolverine ตัวนี้ไป คือร้องไห้ แต่ด้วยความที่ว่าเราสะสมก็ต้องสะสมเราคืนไม่ได้อยู่แล้ว คือ Wolverine ตัวนี้สีลงมาไม่ครบ แจ็คเก็ตสีหายไปหนึ่งข้าง คือเป็นเรื่องที่น่าเสียใจมาก ส่วน Rebecca Romijn คือสวย best of the best ที่หน้าจริงๆ สวยมากๆ ใครที่ได้ตัวนี้ไปลองไปซูมที่หน้าดูครับ หรือใครที่กำลังดูคลิปอยู่ลองซูมเลยว่า คุณจะได้ผลิตภัณฑ์ของ Hasbro ที่ดีมากๆ มาเล่นในช่วงนี้ เป็น Celebrate Anniversary 20 years แน่นอนสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่ต้นให้เลยนะครับ ขอหัก1คะแนนจริง ให้ที่ 9 คะแนน นะครับตอนนี้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะ พี่ต้นแนะนำนะครับ ร้านเดิมร้านที่เราพีกันบ่อยๆ จริง ๆ นะครับผมร้านของคุณเดชสุทัศน์นะครับ Hobby Game by ณเดชน์นะครับเห็นไหมเนี่ยเป็นแบบนี้เนาะเป็นโลโก้ของพี่เดชนะครับพี่เดชจะหน้าตาแบบนี้เลยอย่างนี้นะครับนะและล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยช่วงนี้เลยครับกำลังจัดงานเซลล์ลองไปดูได้เลย Hasbro Sale ที่พระราม 9 นะครับ อีกที่หนึ่งที่ตอนนี้มีขายโรแกนอยู่คือพารากอนหรือเอ็มโพเรียมทุกสาขา ไปจับจองไปซื้อหากันได้เลยราคา 1,395 บาท ลงของน้อยมาก เมื่อ week ก่อนพี่ต้นเพิ่งจะประชาสัมพันธ์ไปลองไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ thetonhero Channel ต้องขออนุญาตร่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมรักกันชอบกันอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง thetonhero กันด้วย และที่สำคัญใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆนะครับของ Wolverine ที่พี่ต้นรีวิว Exclusive at Amazon ตัวข่าวตัวนี้อย่าลืมเข้ามาดูกันนะ พี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ให้เลยสำหรับวันพรุ่งนี้ตัวต่อไปเป็น Celebrate Anniversary X-Men นะครับ 20 years ตัวนี้ Professor X และ Magneto ชาลเซเวียนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงคือ Magneto ตัวนี้คือ Erik นะครับผม ชอบมาก ๆ เลย ได้ 2 เวอร์ชัน เวอร์ชันของ James McAvoy แล้วก็เวอร์ชัน Michael Fassbender แล้วก็เวอร์ชันของอีกคนหนึ่งคือ Patrick Stewart กับอีกอันนึงคือเซอร์เอียนแมคคาเรนเดี๋ยวเราไปชมกันพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะฟินและสวยขนาดไหน เดี๋ยวตามพี่ต้นไปเลยครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมรักทุกคนเสมอ I love you สวัสดีครับ บ๊ายบาย